เที่ยวชะอำ2วัน1คืนจ้า มาถึงชะอำแล้วต้องมาแวะทานอาหารร้านนี้กันนะคะ ร้านนี้มีชื่อว่าครัวป้าเฉลียวนะคะ อาหารอร่อยบรรยากาศดีที่นั่งเยอะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่าน่าสนใจแค่ไหนนะ รสชาติอร่อยแซ่บมากค่ะ ราคาสมเหตุสมผลมากค่ะ ก่อนเข้าที่พักนะคะ ก็มาแวะสะพานปลากันก่อนนะคะ เขาชื่อว่าสะพานปูชักนะทุกคน ก็จะมีพวกอาหารทะเลสดๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้อะไรไปทานกันบ้างนะคะ ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ ถึงที่พักแล้วค่ะ เราจองเป็นบ้านเป็นหลังไว้นะคะ ก็ในบ้านก็จะมี สระว่ายน้ำนะคะ มีอ่างจากุชี่น้อยๆ แล้วก็ ติดทะเลนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศภายในบ้านกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ แรกเริ่มเราจองไว้ 12 คนนะคะ ก็อยู่ที่ราคา 18,990 นะคะ แล้วก็มาเพิ่มอีก 3 คน คนละ 500 นะคะ บวกไปอีก 1,500 เนาะ ก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ 20,490 บาทนะคะ จองผ่านเพจนี้นะคะ เดี๋ยวแปะไว้ให้นะ ส่วนที่พักของเราก็ชื่อนี้เลยค่ะ อุปกรณ์ทำครัวมีให้ครบเลยนะคะ มุมคาราโอเกะอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่พักมีทั้งหมด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะ ตรงหน้าบ้านก็มีครัวไว้ประกอบอาหารด้วยนะคะ ดูพ่อไม่เท่าไหร่ก็กระโดดลงน้ำเลยจ้า ถึงคิวเงือกสาวลงสระกันบ้างจ้า คาราโอเกะยาวไปยาวไป
ไม่น่าไว้ใจ เธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นก็พอรู้ว่าเหมือนกัน แววตามันฟ้อง รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตา ที่เล่ห์ไง หัวใจ คิดอะไรอยู่ นู่นเลยสา ในสาด้วย
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ สุดยอด
หลังจากร้องเพลงแล้วขอพักเติมพลังกันก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเมนูที่เราไปซื้อจากสะพานปลามานะคะ อร่อยไหมคะโต๊ะนี้
อร่อยที่สุดเลยค่ะ
อร่อย Good morning ค่ะ เช้าแล้วนะคะ มานั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะ ชมวิวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อร่อยไหมคะ <laughs> มื้อเช้านั้นสำคัญเสมอ ไปดูแม่ครัวของเราจ้า ก็ผัดๆไปอะเนาะ เมื่อคืนของอะไรเหลือก็เอามาผัดๆรวมกันไป แต่บอกเลยอร่อยฝุดๆ ลงเล่นทะเลก่อนกลับบ้านค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย